คือสถานการณ์ณตอนนี้นะครับปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างนะครับ น้อยกว่า ปริมาณน้ำที่เราระบายก็คือทำให้ระดับน้ำหน้าอ่างของเรานะครับก็ลดระดับลงเรื่อยๆครับ ก็สถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับนะครับเนื่องจากไม่มีปริมาณฝนตกที่จังหวัด อุดรธานีนะครับที่จะเป็นตัวหลักที่จะไหลลงอ่างเราครับ ครับอย่างไรก็ดีนะครับในปีนี้นะครับปริมาณน้ำไหลลงอ่างต่อวันนะครับมีปริมาณแปดสิบล้านนะครับแล้วก็ห้าสิบล้านสามสิบล้านตามลำดับนะครับแต่เขื่อนของเราก็ปล่อยไปประมาณสามสิบล้านสูงสุดนะครับเพราะจะเห็นได้ว่าเขื่อนของเราได้ทำหน้าที่ของมันอย่างดีนะครับที่จะช่วยบรรเทา อุทกภัยด้านท้ายน้ำครับ
ก็คือเครียดตรงกรณีที่ว่า ถ้าแม่เป็นอะไรตายตายตอนนี้น่ะจะจะทำยังไง กังวลบ้างกลัวน้ำมันจะมาเพิ่มมากขึ้นค่ะปัญหาที่พบก็คือในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของน้ำกัด
เยี่ยมนะครับเนื่องจากท่านนายแพทย์สสจ ท่านวิทยาท่านเป็นห่วงนะครับก็เลยให้ผมกับท่านสอเนี่ยลงมาเยี่ยม ทีมงานท่านนายกแล้วก็พื้นที่นะครับเพื่อประเมินแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ
เมื่อวานนี้เพื่อนเพิ่งพาเพิ่นมา
ครับ
เออมาแจกถุงยังชีพซอย ครับ
ยามาให้เรา
ครับ
เดี๋ยวเอายามาก่อนเดี๋ยวทำมาพ่อเดี๋ยว
เก้าสิบสองแล้วบอกแม่ มีโรคประจำตัวยังว่าแม่น่ะแสดงว่าตอนนี้ยาความดันไม่ได้กินเนาะ
ที่สำเนียงเนาะ
เรื่องยาเป็นยาบำรุงเนาะสุดนี่เนาะเออเบิ่งถ้ามันบ่ขึ้น ถ้ามันบ่ขึ้นเฮาบ่กินก็ได้เฮาเบิ่งก่อนก็ได้ครับเพราะว่าปกติเพิ่นจัดยาทั้งหมด
เออ เออ จักร้อยปีเป็น อย่างที่ไรร้อยปีได้ย่ายเด้อ อ่า เป็นโคลมใส่ลูกหลาน
เยี่ยมคุณยายเด้อ แข็งแรง เป็นลมโพลมไส้ ลูกเต่า สำบายใจเด้อสำบายใจยังสูงกันจังสิจัดยามาให้เด้อ บอก
เขาท่วมประจำค่ะ บ้านนี้เป็นบ้านที่น้ำท่วมบ่อย
เมื่อวานห้าสิบสี่วันนี้เท่าไหร่ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าโอเค
รวมทุกหมู่
เจ็ดสิบห้าแล้ว
ทุกหมู่ครบห้าหมู่ หมู่เก่าได้แย่แล้วหมู่เก่าหมู่เดียวกับผู้นี้ อยู่ไกลมันไหนก็ยังเดียวเห็นมาหากินดี
แม่
ก็อยู่ไกลไหมก็อยู่ไกลเหมือนอยู่ใกล้ไหม
น้ำเชี่ยวเสร็จแล้วอ่ะเขาก็เหมือนโดนน้ำพัดไปแล้วเสียชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้
แล้วเขา รีบไปเลย น้ำนิดเดียวน้ำ
หรือเบาหวานขึ้นก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เคย
น้ำไม่ลึกค่ะ
ตรงถนนเนี่ยปกติมันจะลึกตรงถนน
น้ำมันน้ำมันนิ่ง
เพียงเลยล่ะ เราสมอเพียงเขาบางเรื่อยๆเขา
เพียงเอว
มันอยู่กันท่านว่ามันอยู่กันกับกับลำน้ำ
อันนี้แหละ
อยู่กันนะนะ
จะอยู่ยากนะทีนี้
เข้ากับยางรอบๆมันนะไม่เหรอ
ได้ด้านหน้า
อุตส่าห์ว่า
ไปดีผู้อยู่อยู่ติเดียวนี่
ภาคภูมิใจขนาดเลยวันนี้ ภาคภูมิใจ
ไม่ระวังเตรียมเครื่อง
เปล่าแล้วกระทงแบบนี้ง่าย
ตรงนี้ก็มันจะไม่ท่วมนะแต่ว่าก็
มันมันสุดไปเรื่องไปแก่ท่านบอกมา
พี่จะดูสัญญาณจากตรงไหน ที่บอกกลางบ้านข้างหลัง
สวยครับสวย
มันอันนั้นมันเป็นถนนถนนมันต่ำ
มันต่ำมันเป็นร่องน้ำมันสูงกว่านี้